สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดเรื่องราวความรักกันนิดนึงเนาะสำหรับวันนี้กลับมาในโหมดของ 12 ราศีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการเจาะลึกความรักในเดือนธันวาคมปี 2563 นั่นเองนะ และคลิปนี้ค่ะเป็นของชาวราศีกรกฎนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎของอลิสเนี่ยคือท่านที่เกิดวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ ถึง 15 ใช่ไหม ไม่ใช่ ถึง 16 สิงหาคมนะคะอลิสใช้ในการวันเดือนเกิดแบบไทยเนาะ ดังนั้นเนี่ยใครที่ดูแบบลัคนาราศีหรือดูแบบตะวันตกเนี่ยลองปรับฟังปรับใช้กันดูนะ อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะสำหรับคลิปนี้ เรื่องราวของความรักชาวกรกฎนะอ๋อชาวกรกฎเป็นชาวธาตุน้ำด้วยนะคะ ต้องรู้ไว้นิดนึงนะคะ อิทธิพลธาตุน้ำเนี่ยยังทำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยยังมีความไม่นิ่งในตัวเองสูงนะคะ แต่ก็ยังมีความแบบว่าเบาสบายในเรื่องของความสัมพันธ์ มีความอิสระและรักอิสระใน part ความสัมพันธ์ความรักเนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ทีนี้เราจะมาดูทั้งคนโสดคนคู่กัน เราจะเริ่มต้นคนที่มีคู่ก่อนละกันเนาะ วันนี้ขอให้เกียรติคนมีแฟนแล้ว คนมีคู่ครองแล้ว มีตัวละครแล้วอ่ะ อย่างแรกสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้เนาะ ความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างดีกว่าเนาะ เอาณปัจจุบันดีกว่า ณ ปัจจุบันจริงๆเนี่ยอลิต้องบอกว่า กรกฎที่มีคนรักเนี่ยอยู่ในภาวะที่หวือหวาอยู่ ยังมีความหวาน มีแหวว มีความแบบโรแมนติกนะ อลิสรู้สึกว่าชาวกรกฎเนี่ยดูเปิดใจให้กับคนรัก แล้วก็ต้องการในเรื่องของการ take care มีความเอาใจใส่กันอยู่บ้างค่ะ มีบ้างที่แบบว่างอนงี่เง่างองแงงกัน แต่มันก็จะเป็นเรื่องของการแบบว่า พองอนก็ถูกการง้อ ถูกการที่แบบมันได้คุยกันอะอลิสก็เลยมองว่าการงอนอาจจะเป็นผลดีสำหรับกรกฎนะ แต่ชาวกรกฎเองค่ะที่คบกับชาวราศีธาตุลมอาจจะต้องระวังกว่าชาวราศีธาตุอื่นนะคะ เพราะว่าใน3ราศีธาตุลมก็คือกุมนะคะ ก็คือตุลแล้วก็เมถุนเนี่ย3ราศีนี้คนที่เป็นกรกฎเนี่ยอาจจะต้องระวังว่าเขาอาจจะไม่ได้พ่อแง่แม่งอนกับคุณได้ อาจจะไม่ได้โรแมนติกเท่านะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังเป็นสภาวะความสัมพันธ์ที่อลิสคิดว่ายังเป็น โมเมนต์ดีๆอยู่ ไม่ได้มองว่าแย่ แต่ถ้าใครทะเลาะกันอยู่เนี่ยระวังนิดนึงนะคะ พอฟังแล้วอย่าต่อต้าน เราต้องรีบรับไว้ก่อนเลยว่ามันดี มันกำลังจะดีขึ้นอะไรประมาณนี้แต่ทีนี้เรามาดูในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคละกันนะคะ ถ้าตอนนี้นะคะ หรือเดือนนี้ปัญหาและอุปสรรคคืออะไร อลิสก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของแบบ เรื่องบางทีเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่อง หรืออย่างที่บอกพ่อแง่แม่งอนที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรประมาณนี้ค่ะ ความไม่แน่นอนของจิตใจเนาะ แล้วก็ คือบางทีความไม่ใส่ใจอาจจะเป็นปัญหาของความสัมพันธ์ในเดือนนี้ได้นะ มันเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วด้วยแหละ ก็อาจจะมีโมเมนต์ที่ชาวราศีกรกฎเองตั้งใจอยากจะทำอะไรใหม่ๆ หรือทำอะไรเพื่อตัวเอง จนบางทีคุณก็ละเลยความสัมพันธ์กับคนรักไปแค่นั้นเองนะคะ แต่ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของความรู้สึกของฝ่ายกรกฎเป็นหลักนะ แต่ถ้าเป็นฝั่งของคนรักเนี่ยปัญหาที่เขาได้รับไปมันก็จะเป็นเรื่องของความที่ มองว่าเป็นเรื่องของการถูกทำร้ายด้านจิตใจเนาะ กรกฎอาจจะทำร้ายจิตใจคนรักโดยแบบไม่รู้ตัวจากคำพูดนะคะ อาจจะเป็นคำพูดที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนยังไงดี แดกดันน่ะ อลิก็รู้สึกว่าแบบต้องระวังเรื่องนี้นิดนึง เพราะว่าเรารู้สึกว่าคำพูดเป็นอะไรที่ ฆ่าคนได้แล้วก็ช่วยคนได้ ดังนั้นก็อยากให้คุณลองจะพูดอะไรให้คิดเยอะๆแล้วกันในเดือนนี้นะคะ ในเรื่องของกับความสัมพันธ์กับคนรักนะ แล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ ถ้าถามว่าเรื่องราวเนี่ย อลิต้องบอกเลยว่าไพ่มันขึ้นคำว่ารักนะคะ ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดมันคือความรัก เราดูเรื่องความรัก เราเจาะลึกของความรัก กรกฎจงใช้ความรักในการดำเนินความรัก อย่าเอาอารมณ์ อย่าเอาเหตุและผลเข้ามาจนบางทีคุณรู้สึกว่ามันดูทำให้คุณอึดอัดไปซะหมดนะ ความรักมันอาจจะมีทั้งเหตุผลหรือมันอาจจะไม่มีเหตุผลก็ได้ แต่สิ่งที่เกิดคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ สำคัญคือคุณต้องรู้จักความแตกต่างระหว่างคุณกับคนรัก ดังนั้นเดือนนี้จะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนนะคะ คนรักของคุณอาจจะไม่ได้ตรงใจคุณไปซะหมด เดือนนี้เห็นแน่นะคะ อารมณ์หรือนิสัยแปลกๆบางอย่างที่เกิดขึ้นมาแล้วกรกฎเองไม่ได้ทันตั้งตัวแต่ก็ยังรู้สึกได้ว่ากรกฎยังมีความเปิดใจยังมีความเปิดใจ ยังมีความรู้สึกที่อยากจะทำอะไรเพื่อคนรักนะคะ เดือนนี้ควรหาอะไรทำร่วมกัน หรือก็การไปหา เขาเรียกว่าหากิจกรรมที่ทำแบบ ในเรื่องของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันน่ะ มันจะส่งผลให้กรกฎเองเนี่ยทำให้ความรักมันแข็งขึ้น ดีขึ้น แล้วก็วิ่งไปข้างหน้ามากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะสุดท้าย อลิคิดว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำของเดือนนี้เนาะ สิ้นปีแล้ว แล้วก็เป็นความรักของกรกฎเองเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีคู่แบบคู่ครองแต่งงานแล้ว ใครที่มีวางแผนกับการที่จะมีบุตรนะ หรือใครบางคนอยากจะแต่งงาน ทุกอย่างคือการวางแผน แต่ต้องมีความละเอียดอ่อน อลิคิดว่ากรกฎเนี่ยใส่ใจในเรื่องของความละเอียดอ่อนไปเยอะๆนิดนึง นะคะ แล้วเดือนนี้เน้นความละเอียดอ่อน ความรอบคอบ พอมาใส่รายละเอียดไปตรงนี้เยอะๆแล้วเนี่ย พอมันปีใหม่แล้วมันจะเกิดการที่แบบว่ามันมาตามลำดับขั้นของมันอะ อลิคิดว่าคุณไม่ต้องไปฝืนอะไรมากเลยนะคะ อย่าฝืนแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามหัวใจ เป็นไปในตามของสถานการณ์ แล้วก็แค่ป้องกันสิ่งที่มันเป็นเรื่องของคำพูดแค่นั้นเองนะคะ สำหรับเดือนนี้กรกฎที่มีคู่หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย อลิสเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับคนมีคู่ เดี๋ยวเราจะไปต่อสำหรับคนที่โสดนะคะ ไม่มีคู่ <laughs> แต่ว่าไม่ต้องเหงาค่ะ เพราะว่าเดือนนี้ชาวราศีกรกฎคนโสดเราจะมาดูกัน ความรักของคุณอาจจะช่วยคุณให้หายเหงาได้นะคะ อย่างแรกก่อนว่าสถานการณ์ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง โอเค ไพ่รูปขึ้นมือโอเคอย่างนี้ก็มองว่า กรกฎที่โสดอยู่เนี่ย คุณมองความรักใน part ที่แบบก็ยังโอเคอยู่นะ ก็กำลังทำสิ่งที่คุณอยากจะทำ มีการวางแผนกับชีวิต มีการมองเรื่องความรักที่อยากจะมาช่วย support ความรู้สึกของตัวเอง คือเราก็แค่มองว่ากรกฎเนี่ย ถ้ามีความรักคุณก็อยากมีดีๆ คุณเลยคัดสรรเยอะ คุณเลยเลือกเยอะ คุณดูมี pattern เยอะ คือหาอะไรที่มันดีที่สุดเนี่ย จนบางทีมันมากเกินจนทำให้คนไม่สามารถที่อาจจะเข้าถึงคุณได้ หรือแบบว่ารับรู้ความรู้สึกจริงๆของกรกฎได้ กรกฎเองอาจกำลังต่อต้านตัวเองอยู่ด้วยนะ โดยที่คุณไม่รู้ตัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ มันเหมือนการมองความรู้สึกที่แบบว่าคุณไม่ได้หวือหวากับอะไร คุณโอเคกับสิ่งที่คุณกำลังเจอแค่นั้นเองนะคะ ก็ถ้าเรามองว่าตอนนี้คุณโอเคกับความรัก เช่นถ้าใครมีคนคุยอยู่เนาะ แต่คุณโสดอยู่ คุณก็รู้สึกว่ามีใครที่คุณแอบชอบ มีใครที่คุณต้องการ เดือนนี้ยังเป็นเดือนที่คุณกำลังหาสิ่งที่มันรู้สึกว่ามันตอบโจทย์จริงๆอ่ะ แค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าในตัวของปัญหาอุปสรรคจะเกิดอะไรขึ้นไหม หรือว่าปัญหานี้คือทำให้คุณโสดอยู่ก็เป็นได้นะ เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ อลิคิดว่า คุณต้องการอะไรที่มันดูเป็นอะไรที่ support จากตัวคุณอ่ะ คุณคิดถึงตัวเอง แล้วคุณต้องการคนรักที่เหมือนตัวเอง หรือแบบว่า ไม่เหมือนก็ต้องแบบว่าดีกว่า หรือไม่ก็ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ รู้สึกด้อยกว่าเขาอะคือดีกว่าคุณแต่ห้ามทำให้คุณด้อย คือมันมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะอลิคิดว่ากรกฎยังเป็นปัญหาที่บางทีคุณเองอาจจะยังไม่รู้ตัวเองด้วยว่าคุณต้องการอะไรในความรัก แต่คุณแค่รู้สึกว่ามันจะต้องดีที่สุดนะ คบแล้วคุยแล้วแล้วมันตอบสนองคุณได้อะไรประมาณนี้เหมือนเอาตัวเองมาเป็นหลักด้วย เราก็เลยรู้สึกว่าเวลามีใครเข้ามาหาคุณ หรือต้องการที่จะแบบสานสัมพันธ์กับคุณเนี่ย คุณดูสแกนไปซะหมดสแกนเยอะจนบางทีแล้วคุณไม่ได้เริ่มต้นที่จะสแกนด้วยหัวใจของคุณเอง คุณไม่ได้เริ่มต้นความรักจากความรู้สึกของคุณเอง อันนี้แหละคือตัวปัญหาที่จะทำให้คุณยังโสดในเดือนนี้อยู่ อันนี้ของแค่เดือนนี้นะจ๊ะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้เพราะว่าจิตใจของมนุษย์มักเปลี่ยนทุกๆวินาทีดังนั้นค่ะไพ่ใบนี้หรือตำแหน่งปัญหานี้มันอาจจะเกิดกับคุณมากๆหรือมันอาจจะไม่เกิดเลยก็ได้เหมือนกันนะ ทีนี้เรามาดูเรื่องว่าการสละโสดบ้างหรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนโสดนะกรกฎเองอ่ะอลิซคิดว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณทำตามหัวใจตัวเองนะทำตามหัวใจควรดีกว่าควรจะทำตามหัวใจถ้าใครยังรู้สึกว่ายังต่อต้านหัวใจตัวเองอยู่เนี่ยเริ่มปรับได้แล้วนะ เรามองว่าอะไรที่คุณวางแผนไว้มันอาจจะไม่ได้ตรงแผนคุณแต่มันช่วยเข้ามาเยียวยาหัวใจคุณความรักอลิคิดว่ามันเกิดขึ้นคุณกำลังมีความรู้สึกดีๆอะไรกับใครสักคนหนึ่งอยู่ แต่คุณแค่ยังรู้สึกว่าเป็นไปได้ไหมใช่ไหม เอาดีไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคำถามคุณเยอะเกินไปโดยที่คุณยังไม่ได้เริ่มการกระทำคุณแค่ฟัง เสียงหัวใจตัวเองแต่คุณไม่ได้ทำตามหัวใจตัวเองดังนั้นเดือนนี้ถ้าคุณไม่ทำตามหัวใจตัวเองคุณกำลังไปบล็อกและหาเหตุและผลกับสิ่งที่มันแบบว่าจะต้องถูกเสมอไปอลิสบอกตรงๆนะคุณจะพลาดโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์แต่ถ้าใครที่เป็นกรกฎแล้วยังไม่ได้ต้องการความรักยังไม่ได้ต้องการการมีความรู้สึกดีๆกับใครเนี่ยดังนั้นการทำตามหัวใจตัวเองในเรื่องอื่นก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าคลิปนี้ต่อให้เราจะพูดถึงเรื่องความรักอย่างเดียวเนี่ยอลิคิดว่าบางครั้งมันอาจจะไปส่งผลกระทบต่อในหน้าที่การงานคุณความมั่นคงคุณหรือแม้แต่เป็นการเรียนของน้องๆหลายๆคนทุกอย่างมันมีเหตุและผลที่เกิดขึ้นมาดังนั้นสิ่งที่ควรจะไว้ใจที่สุดคือตัวเรานะคะคุณไว้ใจตัวเองคุณเชื่อใจตัวเองและคุณจงทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการโดยที่มันไม่ได้เดือดร้อนใครดังนั้นคุณมีโอกาสที่จะสละโสดในเดือนนี้และคุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอใครสักคนมาทำให้หัวใจคุณพองโตนะคะบางคนอาจจะยังไม่ได้สละโสดเดือนนี้นะแต่มีใครเข้ามาอยู่ในใจคุณโดยที่ไม่รู้ตัวแน่นอนนะจ๊ะกรกฎสุดท้ายทิ้งไว้ให้นิดนึงละกันนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็อยากจะเตือนให้กับกรกฎคือจริงๆแล้วลิคิดว่าเป็นเรื่องของการเสี่ยงดูละกันคือกรกฎไม่เสี่ยงก็ไม่ได้เนาะถ้าคุณอยากมีความรักคุณต้องออกมาเล่นเกมคุณต้องออกไป เขาเรียกอะไรอะเปิดใจเปิดความรู้สึกดีๆศึกษาดูใจคืออย่าอยู่กับที่เมื่อไหร่ที่คุณอยู่กับที่มันก็เหมือนอะไรที่มันดูไม่เป็นประโยชน์อะแต่ถ้าคุณไม่ต้องการใครไม่ได้ต้องการความรักอะไรอลิคิดว่าการกลับมารักตัวเองหรือหาความรักที่มันเป็นแบบว่าตัวเรามากที่สุดอะก็ส่งผลดีเหมือนกันนะดังนั้นอยากให้ลองเปิดใจดูกับตัวเองแล้วก็ลองดูความรักที่มันดู ไม่ต้องหวือหวามากแต่รู้สึกมันอบอวลไปด้วยความอบอุ่นดีกว่านะจ๊ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนโสดชาวราศีกรกฎนะคะอลิสเป็นกำลังใจให้อีกทางหนึ่งยังไงถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าหรือเข้าไปดูคลิปของอลิสในช่องนะคะมี pick a card มากมายให้คุณได้เลือกชมยังไงฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้ก็ สวัสดีค่ะบาย